มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สืบสานประเพณีถือศีลกินผัก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดโครงการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หิรัญประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นประธานเปิด ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์คารพยุงพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนผู้บริหาร บุคลากร นักเรียน และนักศึกษา เข้าร่วมโครงการที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ในการนี้มีการจัดเสวนาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แนวปฏิบัติการถือศีลกินผัก และเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ในแง่มุมที่น่าสนใจ โดยคณะวิทยากรที่ประกอบด้วย อาจารย์ประเสริฐจริยะเลอพงศ์ อาจารย์คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายอัศวินอรรถธรรม ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลตลาดใหญ่จังหวัดภูเก็ต และนายสุทินจันทโรภาสกร กรรมการมูลนิธิจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้ง สำหรับโครงการสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เป็นโครงการของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนการรวบรวมและจัดทำข้อมูลองค์ความรู้ ด้านศิลปะวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไป
นะครับ เราก็เจอวิกฤตนะครับนะ วิกฤตที่เราเจอก็คือไฟไหม้นะ
นะครับ
ทำให้เกิดการนะครับ ย้ายอุปกรณ์กินผักเนี่ยไป
มีเรื่องของการ นโยบายนิยมไทยนะครับนะ ยุคนั้นเคยชุดอะไรต่างๆให้นะ ไม่ให้ใส่กางเกงยีนนะครับให้ไปสวมหมวก
คือวิกฤตของโควิดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะหลายท่านเจอนะครับ เดี๋ยวมีการ